COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 22 ถึงข้อ 29 ข้าพเจ้าจะอ่านพระวจนะตอนนี้ให้พี่น้องได้ฟังก่อนนะคะ วันรุ่งขึ้นฝูงชนที่เหลืออยู่ ฝั่งข้างโน้นเห็นว่าก่อนนั้นมีเรืออยู่ที่นั่นเพียงลำเดียว และเห็นว่าพระเยซูไม่ได้เสด็จลงเรือลำนั้นไปกับพวกสาวก พวกสาวกของพระองค์ ไปกันตามลำพังเท่านั้น เวลานั้น มีเรือลำอื่นๆจากทิเบเรียสผ่านมาใกล้ตำบล ที่พวกเขากินขนมปัง หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณแล้ว ดังนั้น เมื่อฝูงชนเห็นว่าพระเยซูและพวกสาวกไม่ได้อยู่ที่นั่นพวกเขาจึงลงเรือไปตามหาพระเยซูที่เมืองคาเปอรนาอุม เมื่อพวกเขาพบพระองค์ที่ฝั่งทะเลข้างโน้น เขาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์ท่านมาที่นี่เมื่อไหร่ พระเยซูทรงตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ท่านตามหาเราไม่ใช่เพราะเห็นแก่หมายสำคัญแต่เพราะได้กินขนมปัง อย่าทำงานเพื่อแสวงหาอาหารที่เสื่อมสูญได้แต่จงแสวงหาอาหารที่คงทนอยู่จนถึงชั่วนิรันดร์ซึ่งบุตรมนุษย์จะมอบให้กับพวกท่าน เพราะพระเจ้าคือพระบิดาทรงรับรองท่านผู้นี้แล้ว พวกเขาจึงทูลพระองค์ว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระเจ้าได้พระเยซูตรัสตอบเขาว่างานของพระเจ้าคือการวางใจในที่ผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา พระธรรมตอนนี้พระเยซูได้ทรงตรัสสอนเราถึงการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์และการรับใช้พระองค์ด้วยท่าทีภายในที่ถูกต้อง ในเวลานั้นพระเยซูได้ทรงตรัสกับฝูงชนที่ติดตามพระองค์ว่า ท่านมาหาเราไม่ใช่เพราะเห็นหมายสำคัญแต่เพราะได้กินขนมปัง วันนี้เราจะกลับมาทบทวนวัตถุประสงค์ของชีวิตของเราในการเดินติดตามองค์พระเยซู โดยที่ตั้งคำถามว่าเราแสวงหาสิ่งใดในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราเพียงแต่แสวงหาการอวยพรในการดำเนินชีวิตฝ่ายโลกหรือแสวงหาน้ำพระทัยและความชอบธรรมของพระองค์ สิ่งไหนที่นำหน้าเราในเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้ทรงเตือนเราให้มีสติปัญญาและท่าทีที่ถูกต้องในการแสวงหาพระองค์คือ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าจงแสวงหาอาหารที่คงทนอยู่จนถึงชีวิตนิรันดร์ เราจึงต้องตระหนักในความจริงที่ว่าสุดท้ายแล้วโลกนี้จะดับสูญและพระองค์จะทรงประทานโลกใหม่ให้แก่เรา หากพระองค์ทรงเป็นความจริงเราก็ควรแสวงหาความจริง หากพระองค์ทรงเป็นความชอบธรรม เราก็ควรแสวงหาความชอบธรรม หากพระองค์ทรงเป็นความรักเราก็ควรแสวงหาความรักแท้จริงจากพระองค์ ผู้เชื่อแท้จะติดตามพระคริสต์เพราะเชื่อในความจริงที่ว่า พระองค์ทรงเป็นทางเดียวในการดำเนินชีวิต เพื่อจะไปถึงยังจุดหมายปลายทางที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เมื่อเราได้รับการทรงเรียกจากองค์พระเยซูคริสต์ให้มาเป็นสาวกแท้ของพระองค์ เราจึงมีชีวิตที่จะอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสบอกเราถึงสิ่งที่เราต้องทำ หลังจากที่เราได้รับพระคุณแห่งความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้เราแล้ว เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อจะรับใช้พระองค์ตามการทรงเรียก พระเยซูได้ทรงตรัสสอนเราว่างานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา ประการแรกคือเราต้องเชื่อและวางใจในพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ประการที่สองคือเราต้องเชื่อฟังในพระดำรัสของพระองค์ การที่จะให้พระเจ้าพอพระทัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำแต่ขึ้นอยู่ กับผู้ที่เราเชื่อคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ดังที่พระวจนะพระเจ้าในมัทธิวบทที่6ข้อ33ที่ได้ เตือนสอนเราไว้เสมอคือแต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ดังนั้น ในทางปฏิบัติสำหรับเราผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า จึงควร มุ่งที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านี่คือเป้าหมายอันดับแรกและเป็นเป้าหมายหลักของพระเจ้า พี่น้องเรามาร่วมใจกันอธิษฐาน สำหรับข้อพระคำวันนี้ด้วยกัน เอเมนข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิต จากวันนี้และในทุกๆวัน ข้าพระองค์จะขอแสวงหาน้ำพระทัยอันชอบธรรมของพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใด อย่าให้ข้าพระองค์แสวงหาแต่เพียงพระพรในฝ่ายกายภาพแต่ขอแสวงหาความจริงในชีวิตนิรันดร์ ขอให้ข้าพระองค์จะมีชีวิตในความเข้มแข็งในความเชื่อและมีใจเชื่อฟังพระเจ้าในทุกสิ่ง เพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัย ขอให้ข้าพระองค์จะได้เรียนรู้ในความจริงทุกสิ่งและดำเนินตามคำสอนของพระองค์ เพื่อเป็นที่ชอบพระทัย และเพื่อถวายเกียรติแด่พระนามอันสูงสุดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ